ทักทาย FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับชาวลัคนาราศีมังกรกับดวงชะตาในช่วงเดือนกรกฎาคม 2566 นะครับเดือนที่ทั้งดาวพฤหัสและดาวราหูยังคงอยู่ในเรือนพันธุแล้วก็ดาวพฤหัสได้ราชาโชคเป็นองค์เกณฑ์อัมพุเกณฑ์คุณก็ยังเป็นชาวลัคนาราศีมังกรที่ยังได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการทองหรือแม้แต่ลู่ทางโอกาสต่างๆแล้วก็ดาวพฤหัสตรงนี้ยังบอกอีกว่าถ้าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรก็ตามนะครับสิ่งใดสิ่งหนึ่งในเรื่องของงานคุณจะได้รับการผลักดันจากคนในครอบครัวหรือเผลอๆงานที่คุณทำนั้นต้องไปเกี่ยวกับครอบครัว แน่นอนนะครับเพราะดาวมีความโดดเด่นเหลือเกิน อย่างไรก็ดีนะครับทั้งดาวเกตและดาวอาทิตย์นะครับต่างก็เล็งไปยังลัคนาราศีมังกรนะครับดาวจะขยับย้ายมาในช่วงกลางๆเดือน นะครับส่วนดาวศุกร์ดาวพุธและดาวอังคารไปอยู่ในเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีมังกร ช่วงนี้นะครับคุณจะเป็นช่วงที่คุณใฝ่รู้อยากจะเรียนอะไรบางอย่างเพิ่มเติมคุณอาจจะได้เรียนวิชาความรู้อะไรบางอย่างซึ่งเอามาทำประโยชน์ให้กับตัวคุณเองได้อย่างดี หรืองานที่คุณเริ่มต้นใหม่ๆนะครับจะได้จากการเรียนรู้ที่คุณเรียนเพิ่มเติมเข้ามาตรงนี้ ในวันที่1ถึงวันที่5เป็นวันแห่งความกระตือรือร้นนะครับหรือว่ามีจังหวะและโอกาสต่างๆที่ดีนะ1ถึง5กรกฎาคม วันที่6ถึงวันที่10นั้นช่วงนี้นะครับคุณจะมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีความน่าสนใจในหมู่เพศตรงข้ามอย่างมาก มีคนอยากจะให้ความสนใจอยากจะมาทำความรู้จักกับคุณ แต่ก็ลองดูให้ดีนะครับมันมีทั้งคนที่ดีๆและคนเก๊ๆนะครับเข้ามานะครับฉะนั้นใครที่เข้ามาทักทายมาพูดคุยกันก็ขอให้ดูให้รอบคอบว่าคนคนนั้นเป็นคนอย่างไร วันที่11จนถึงวันที่15ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีในเรื่องของความรักนะครับ ใครที่มีการคบหากับใครอยู่ความสัมพันธ์น่าจะขยับไปในทางที่ดีขึ้นและก็พอมาถึงช่วงเดือนวันที่16ถึง20ช่วงนี้แหละอาจจะมีปากเสียงจุกจิกเล็กๆน้อยๆเข้ามานะ21ถึง25นะครับช่วงนั้นคุณมีความแฮปปี้อย่างมากรู้สึกว่าริเริ่มทำอะไรก็ตามได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ เป็นที่น่าแฮปปี้แล้วก็26จนถึง31ช่วงนั้นการเงินจะดี จริงๆแล้วซินแสหมิงอยากจะบอกว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนั้นดูเหมือนชาวลัคนาราศีมังกร มีโอกาสจะได้รายได้พิเศษคำว่ารายได้พิเศษตรงนี้ก็หมายความว่าเงินที่มันเพิ่มพูนเข้ามาจากที่คุณได้อยู่เดิม นะครับเป็นช่วงจังหวะที่ดีของคุณทีเดียวเพราะว่าดาวต่างก็เดินไปในทิศทางที่ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ส่งผลดีกับชะตาของคุณอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรก็ตามมักจะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับคุณเสมอ นะครับ เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยนะต้องบอกว่าดาวเจ้าตัวคุณคือดาวเสาร์เนี่ยมันไปอยู่ในเรือนการเงินเนี่ย คุณเป็นคนที่โชคดีอยู่แล้วล่ะในเรื่องของการเงินเพียงแต่ว่าคุณยังบริหารเรื่องเงินไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางหรือว่ามันมีความรู้สึกปรารถนาอยากได้อะไรหลายๆอย่างจึงเก็บเงินไม่ค่อยอยู่แต่คุณก็ยังเป็นลัคนาราศีมังกรที่จะมีเงินมีทองเข้ามาอย่างดีเสมอ นะครับ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนกรกฎาคมนั้น ผมขออธิบายให้ฟังอย่างนี้ ตามดวงแล้วอาจจะมีใครสักคนหนึ่งมารู้จักเจอกันใหม่ๆแต่คนคนนั้นเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัด อยู่ไกลกันนะครับแต่อาจจะแบบมารู้จักอยากจะมารู้จักอยากจะมาพูดคุยนะครับอยากจะทำความรู้จักกับคุณ แล้วก็ชาวลัคนาราศีมังกรดาวศุกร์มันก็เป็นตัวแทนของความรักด้วยถึงแม้จริงๆแล้วมันเป็นดาวเจ้าเรือนการงานก็ตามแต่ดาวศุกร์มันมีแสงความรักอยู่ในตัวของมันเองแล้วมันไปอยู่ในเรือนมรณะอยู่กับดาวพุธอยู่กับดาวอังคาร คุณมีเสน่ห์ก็จริงแต่ดูคนที่เข้ามาให้ดีนิดหนึ่งครับ นะครับกลัวเหลือเกินว่าชาวลัคนาราศีมังกรจะไปเจอกับคนเจ้าชู้หรือมันพูดจาอะไรเชื่อถือไม่ค่อยได้แต่ก็ต้องแยกแยะดูนะครับมันมีทั้งคนที่ดีและคนที่ไม่ดี อยากจะมาทำความรู้จักกับชาวลัคนาราศีมังกรส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้คู่คุณอาจจะต้องเดินทางก็ได้ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ สำนักมังกรทองซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคารคอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งและ12ลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิงยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID @masterming6666 ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวยคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการขอบคุณครับ